สุขเจริญพรสาธุชนคนโคราชบ้านเอง วันนี้มีฮ่องกงออสเตรีย กรุงเทพมหานครยังขับรถมาไม่ถึง ราชบุรีนะอาจารย์เป็นเกียรติอยู่บนรถอีกแล้ว พบกับอาตมาอีกเช่นเคยสถานีโลกสีขาวชาวโคราช ทางแอปพลิเคชัน Zoom แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง Facebook และทางช่อง YouTube เราก็ว่ากันมา รายการโลกสีขาวนี่เข้าเดือนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดือนที่5แล้วมั้งนะ เดือนที่5หรือเดือนที่6จะครึ่งปีแล้วแป๊บเดียว ก็ การสั่งสมบุญนะก็นำสุขมาให้นะ การ ฟังธรรม การสนทนาธรรมตามกาลก็เป็นมงคลอันสูงสุด ซึ่งก็มีอานิสงส์ นะได้ฟังเรื่องที่ยังไม่เคยฟัง เรื่องใดที่ฟังแล้วก็เข้าใจชัดมากขึ้น บรรเทาความสงสัยเสียได้ ย่อมสามารถทำความเห็นให้ตรงและจิตของผู้ฟังและผู้พูดย่อมผ่องใส ในขณะที่ พูดธรรมะหรือฟังธรรมะนิวรณ์ห้าย่อมสงบระงับไป และการ แสดงธรรมก็ดีการฟังธรรมก็ดีก็เป็นหนทางหนึ่งแห่งการบรรลุธรรมเช่นกัน เราก็ว่ากันไปด้วยเรื่องพระพุทธนะตั้งแต่ ช่วงสัปดาห์วิสาขบูชา จนกระทั่งเข้ามาถึงช่วงของพระธรรม นะ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ และตรัสสอน ที่สืบต่อมาโดยพระสงฆ์ มีหลักฐานที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ ซึ่งก็ได้รับการจำแนก โดยศัพท์เทคนิคพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็จะมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า นวังคสัตถุสาสน์ คือคำสอนของพระศาสดาอันประกอบด้วยองค์เก้า องค์เก้ามีอะไรบ้าง มีสุตตะ ไคยะ ไวยากรณะ คาถา อุทานะ อิติวุตกะชาตกะอัพภูตธรรมะและเวทัลละ เราก็ว่ากันมาตั้งแต่ องค์ที่หนึ่งนะสุตตะ ไคยะไวยากรณะ เมื่อวาน ก็พูดเรื่องคาถา พูดเรื่องคาถาอย่างเดียวอาคมยังไม่ได้อธิบาย เอาไว้นอกรอบนะ นอกรอบเป็นปกิณกะหลังจากจบทั้ง9องค์นี้ เมื่อวานด้วยเรื่องคาถาส่วนวันนี้ก็จะว่ากันด้วย องค์ที่5คือ อุทานะหรือที่คนไทยใช้ทับศัพท์ว่าอุทาน คำสอนในส่วนของอุทาน หมายถึง เป็น พุทธดำรัส ที่ตรัสเปล่งอุทานขึ้นมา ในพระไตรปิฎกก็มีทั้งหมดนะพระคาถาพุทธอุทานทั้งสิ้น82ประสูตร82ประสูตรที่เป็นอุทานนะเป็นคำอุทานของพระพุทธเจ้า เอาแล้วคำอุทานกับคำสอนปกตินี่ต่างกันยังไง การที่ เอาคนธรรมดาทั่วไปก่อนจะเปล่งอุทานขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่ไม่ปกตินะ ที่ไม่ทั่วไปนะ เกิดอุทานขึ้นมา โอ้โหอย่างนี้ อุทานนะ ก็จะมีคำอุทานต่างๆกันนะคำลำพึงคำอุทานนะด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็เกิดอยากจะมีคำพูด ที่แสดงออก เกิด สภาวะ บางอย่างในจิตในความคิดนะ แล้วอยากจะแสดงตรงนั้นออกมา ก็จะจัด อาการกิริยาที่เปล่งวาจาออกมานั้นว่าเป็นคำอุทาน นะคำอุทาน นะอย่างเช่นอะไรดี อาตมา เห็นลูกศิษย์ ประสบความสำเร็จ เกิดความปลื้มอกปลื้มใจก็จะอุทานขึ้นมาแม่ไม่เสียแรงที่สั่งสอนมานี่คำอุทาน เป็นคำอุทานนะ หรืออะไรอีก เห็นประเทศชาติบ้านเมือง เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเราก็จะเกิดคำอุทานมาแม่ฉันนี่กับคนไทยเหมือนกันเนี่ยเราจะมีอุทาน คำอุทานที่บรรยายออกมาที่เกิดจาก สถานการณ์ที่ปรากฏขึ้น นะแล้วอยากจะแสดงออกทางวาจาก็เป็นคำอุทาน คำอุทานจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะ เป็นคำอุทานของผู้หมดจดจากกิเลสนะ เป็นคำอุทานที่เป็นถ้อยคำที่เป็นอมตะ และเป็นสัจจะเป็นความจริง นะ เพราะคำอุทานนั้น ผู้อุทานเป็นผู้หมดกิเลส และเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สามารถไปหาดูเพิ่มเติมได้นะ คาถาพุทธอุทานมีทั้งสิ้น82ประสูตร ซึ่งสำหรับวันนี้อาตมาก็จะยกนะคำอุทานที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส คำอุทานนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆในวันพระใหญ่ พระท่านจะเอามาสวด ในการทำบุญบุพเพเปตพีเป็นบทสุดท้ายเลย เป็นคาถา ปัทมพุทธอุทาน ปัทมพุทธอุทานหมายถึงอะไรเอ่ย เป็นการอุทานหลังจากที่ เจ้าชายสิทธัตถะได้บำเพ็ญความเพียร นั่งสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ จนถึงรุ่งอรุณวันวิสาขะ เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเปลี่ยนภาวะและเกิดด้วยกายธรรม ได้เกิดใหม่เป็นพระพุทธเจ้า คำพูดประโยคแรกที่พระองค์พูดออกมาในฐานะที่หมดกิเลสและเป็นพระพุทธเจ้า คำพูดนั้นจัดว่าเป็นคำอุทาน เป็นปฐมนะพุทธอุทานคาถา ก็จะมีอยู่ในขุททกนิกายธรรมบท นะพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย เล่มที่25ข้อที่153พระองค์เปล่งอุทานว่า เป็นวลีแรกที่พระองค์ตรัสออกมาหลังจากที่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะ เพราะก่อนหน้านั้นยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อได้ ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้เปล่งพุทธอุทานขึ้นมา ผมเห็นมีสมาชิกเข้ามาจากออสเตรีย เอ๊ะฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่า Hallo คริสติน่า Verstehen Sie Thailändisch?
Ja, hallo?
Verstehen Sie Thailändisch?
Ein bisschen, nicht viel.
Ein bisschen, okay. Okay. <laughs> Okay. Alles ist Thailänder. Okay. <laughs> ปัทมพุทธอุทานคาถา ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส เป็นปฐม ด้วยถ้อยคำที่ว่า เราตามหานายช่างผู้สร้างเรือน เมื่อไม่พบจึงท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏเป็นอเนกชาติ เพราะการเกิดบ่อยๆนั้นเป็นทุกข์ นายช่างเอ๋ย เราพบท่านแล้ว ท่านจะสร้างเรือนไม่ได้อีก ซี่โครง ทุกซี่ของท่าน เราหักแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อแล้ว จิตของเราถึงธรรมปราศจากเครื่องปรุงแต่งแล้ว เราได้บรรลุธรรมเป็นที่สิ้นตัณหาแล้ว นี่เป็นปฐมพุทธอุทานคาถา เป็นประดุจการ คุยกับ ตัวตัณหานะ พระองค์ค้นพบ ตัณหาที่ทำให้ต้องเวียนว่ายตายเกิดและกำจัด นะหักกระดูกสันหลังตัณหานั้นแล้ว จึงตรัสอุทาน ประดุจว่าเป็นการเยาะเย้ยตัวตัณหา เหมือนเป็นการเยาะเย้ยแต่การเยาะเย้ยของผู้หมดจากกิเลสเนี่ยเป็นการเยาะเย้ยกิเลสนะ แสดงว่ากิเลสมันมีเป็นตัวตัวเนาะจึงสามารถที่จะไปเยาะเย้ยได้นะ โยมเอาไปทำได้นะ ถ้ามีสติ จับตัวโลภได้จับตัวโกรธจับตัวหลง แล้วก็แน่ไอ้ตัวกิเลสจะมายุให้ฉันโมโหแล้วไม่มีทางอ้าวอุทานขึ้นมา <laughs> อุทานขึ้นมาได้นะ คุยกับตัวกิเลสได้ นี่ก็เป็นพุทธอุทาน ที่เอามาอ่านให้โยมฟัง นะ เป็นตัวอย่างพระองค์ตรัสเป็นคาถา เป็นคาถาคือเป็นคำกรอนในภาษาบาลี นะเป็นพุทธอุทานแล้วก็มีอีกพุทธอุทานหนึ่ง ที่พระท่าน เรียกว่าได้ลงมติแล้วเอามา สาธยายกันบ่อยๆ พุทธอุทานนี้อยู่ในพระไตรปิฎกนะพระวินัยปิฎก เล่มที่4มหาวรรคภาคหนึ่ง อยู่ในมหาขันธกะ ก็ ถ้าวันพระใหญ่ปุพพเปตพีนี่ก็ เราจะได้ยินพระท่านสวดบ่อยๆนะ ในภาษาบาลีก็ยะทาหเวปาตุภวันติธัมมา ใน ที่พระท่านสวดนะ แต่เรื่องราวความเป็นมาของการเปล่งพุทธอุทานนี้ นะคือเป็นการอุทานหลังจากอุทานครั้งที่หนึ่งนะ นี่ยังไม่ได้สอนใครเลยนะ ยังไม่ไปแสดงพระธรรมจักร เป็นการอุทานมาเฉยๆ อุทานเอง ผู้ที่จะได้ยินก็มีเพียงเทวดา กับตัวพระองค์เอง ก็มีปฐมเหตุเรื่องราวที่พระองค์ ตรัสอุทานนี้ก็เพราะว่า ข้อความนี้เป็นข้อความของอรรถกถาจารย์นะ โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า แรกตรัสรู้ประทับอยู่ณพวงต้นไม้โพธิพฤกษ์ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราในอุรุเวลาประเทศ ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งด้วยบัลลังก์เดียวเสวยวิมุตติสุขณพวงไม้โพธิ์พฤกษ์ตลอด7 วัน นะคือหลังจากบรรลุแล้วเปล่งอุทานแล้วแล้วก็นั่งต่อไปอีก7 วันนะ ทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาท เป็นอนุโลมและปฏิโลม ตลอดปฐมยามแห่งราตรี7 วันผ่านไปนะหลังจากตรัสรู้ พระองค์ก็พิจารณาปฏิจจสมุปบาท เอาปฏิจจสมุปบาทคืออะไรเนาะ <laughs> อันนี้ก็ เป็นการทบทวนนะเราฟังกันมาบ่อยแล้ว เอ๊ะมันคืออะไรปฏิจจสมุปบาทนี่เป็นธรรมหมวด แรกนะที่พระองค์ยกขึ้นมาพิจารณาหลังจากที่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก่อนจะตรัสอุทานนะ ก่อนจะตรัสอุทานต่อมา เราจะได้ยินบ่อยๆว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปัง เนี่ยถ้าไปตามงานบำเพ็ญกุศล ผู้วายชนเนี่ยจะได้ยินกันบ่อยพระท่านจะสวดบทนี้นะ ก็คือ เป็น ปฏิจจสมุปบาทก็คือ เป็นกลไกของการเกิด ของการดับ ที่ต้องวนเวียน นะ ที่ต้องวนเวียนอันนี้เป็นธรรมะชั้นสูงชั้นละเอียด ที่พระองค์ยกขึ้นมาพิจารณาแต่ไม่ได้เอามาสอนมนุษย์นะบทเนี่ยพระองค์เอาไปสอนเทวดาอีกทีหนึ่ง นะก็คือ พิจารณาโดยอนุโลมตามลำดับ ตั้งแต่ความไม่รู้ไล่มาจนถึง ความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็พิจารณาโดยปฏิโลมคือจากความแก่ความเจ็บความตายไล่ไปหาต้นตอคือความไม่รู้ เมื่อพระองค์พิจารณา ในปฐมยามแห่งราตรีหลังจากตรัสรู้ได้แล้ว7 วัน หลังจากเสวยมุนิสุขนั่งสมาธิไป7 วันเนี่ย เมื่อพิจารณาไปรอบที่1พระองค์จึง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนั้นแล้ว จึงทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า นะโอ้พระองค์ พิจารณาธรรมแล้วนักว่าธรรมบทนี้ไม่ธรรมดานะถึงขั้นที่ว่า พระพุทธเจ้ายังต้องอุทานขึ้นมา อุทานว่า เมื่อใดแล ธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้น ย่อมสิ้นไป เพราะมารู้ธรรมพร้อมทั้งเหตุผล นี่โอ้พระองค์อุทานขึ้นมานะ เนี่ย เมื่อพระองค์อุทานนะพุทธอุทานคาถาที่หนึ่ง ตัดไปแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมนสิการ ปฏิจจสมุปบาท โดยอนุโลมและปฏิโลม ตลอดมัชฌิมยาม พิจารณาอีกรอบหนึ่งตลอดท่ามกลางของราตรี พิจารณาเหมือนเดิมเลยจาก เบื้องต้นคืออวิชชาจนไปถึงความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็จากปฏิโลมคือ จากความแก่ความเจ็บความตาย ก็มาถึงอวิชชาต่อ เมื่อพิจารณาดังนี้ จึงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า นะเป็นพุทธอุทานที่สองหลังจากพิจารณา ปฏิจจสมุปบาท เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพ่งอยู่เมื่อนั้น ความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะได้รู้ความสิ้นแห่งปัจจัยทั้งหลาย อุทานแรกพระองค์บอกว่า เพราะมารู้ธรรมพร้อม ทั้งเหตุนะ อุทานที่สองพระองค์บอกว่าเพราะได้รู้ความสิ้นไปแห่งปัจจัย พระองค์ก็พิจารณาอีกนะในยาม ปลายของราตรี พิจารณาเหมือนเดิม นะ แล้วก็ตรัสอุทานเป็นพุทธอุทานคาถาที่สาม ตรัสว่า เมื่อใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้ เพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นพราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนาเสียได้ ดุจพระอาทิตย์อุทัยทำอากาศ ให้สว่างฉะนั้น โอ้โหความหมายลึกซึ้งเนาะ นะ บางที <laughs> โยมฟังแล้วมึนตึ๊บ โอ้พุทธอุทานนี่ลึกซึ้งเกินเข้าใจนะ ก็นี่ไงเป็นคำอุทานของบุคคลที่ หมดกิเลสใช่ไหมเอ่ย เป็นคำอุทานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ คำอุทานของชาวเราทั่วไปก็ยังพอเข้าใจ นะแต่คำอุทานของพระสัพพัญญูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เป็นคำอุทานที่สะเทือนเรือนลั่นจักรวาล ถ้าพระพุทธองค์เปล่งอุทานขึ้นไหล มารและเสนามารย่อมสะดุ้งเพราะอะไรโอ้โห เพราะคำอุทานของพระพุทธเจ้านี่ มีอานุภาพนะ มีอานุภาพมากเพราะคำอุทานของพระองค์สามารถ ยังบุคคลให้พ้นจากความทุกข์ได้ เนี่ยไปพิจารณาเนี่ยพระองค์บอกว่าเห็นเหตุนะ เพราะเห็นเหตุ อุทานที่สอง เพราะความสิ้นไปของปัจจัยนะ อุทานที่สามเหมือนดวงอาทิตย์อุทัยเพราะความหมดไปแห่งกิเลสโอ้โห นี่ไงเหตุปัจจัยนะ ทำเหตุและปัจจัยให้สิ้นไป กิเลสก็หมดไปเหมือนดวงอาทิตย์ที่ผุดสว่าง ใจสว่างไสว แม่คำอุทานนี่เป็นอมตะมาก เพราะนั้นพุทธอุทานคาถาที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งสิ้น82พระสูตร ถ้า โยมทั้งหลายมีเวลาลองไปค้นคว้าเพิ่มเติม ค้นคว้าเพิ่มเติมเพราะว่า คำอุทานของ บรมครู นะ ก็ไปศึกษาดูเนื้อหาว่าทำไมพระองค์จึงอุทาน แล้วเนื้อหาของคำอุทานนั้น มีความหมายว่าอะไร นะถ้าอ่านพระไตรปิฎกไม่เข้าใจก็เอาอรรถกถามาอ่าน <laughs> มาอธิบายเพราะอรรถกถาเนี่ยจะอธิบายคำต่อคำเลย นะ ว่าไอ้คำนี้ที่พระองค์ตรัสเนี่ยหมายความว่าอย่างไร ทำไมจึงหมายความว่าอย่างนี้ ก็จะไล่เนื้อความไป นะ เป็นอะไรที่ น่าศึกษาน่าค้นคว้าและทำความเข้าใจ นะ ที่จัดเป็นหมวดหนึ่งโดยเฉพาะนะในคำสอนของพระเจ้าทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ อุทานะหรือคำอุทานจึงมีความสำคัญแล้วจัดไว้หมวดหนึ่งโดยเฉพาะเลย นะ ซึ่งจะต่างจาก พระสูตรนะ ต่างจากหมวดอื่นๆไคยะ ร้อยแก้วร้อยกอง คำพุทธพจน์ไวยากรณ์ต่างๆนานา แต่ คำอุทานของพระพุทธเจ้าเนี่ย นะเป็นหมวดหนึ่งซึ่ง ไม่ทั่วไป เพราะว่า จะมีเหตุการณ์ต่างๆนานา ที่เป็นเหตุเป็นผลให้พระพุทธองค์ได้เปล่งอุทานออกมา ตามที่อาตมายกตัวอย่างมาเนี่ยสองคำอุทานเนี่ย แค่สองคำอุทานนี้ก็ นะ ลึกซึ้ง <laughs> ลึกซึ้งมากนะ โอ้โห มีใครที่ไหนเนี่ยอุทานเยาะเย้ยกิเลสได้เนาะ โยมทั้งหลายเนี่ยเคยหรือเปล่านี่ จับตัวโกรธได้แล้วอุทาน แหมความโกรธนี่นะดู จะทำให้ฉันเป็นยักษ์ <laughs> นี่นะฉันจับเธอได้แล้วนะเอาลองเปล่งอุทานมา เพราะอุทานบ่อยๆเนี่ย เหมือนอะไรรู้ไหมเอ่ยนี่อาตมาเปรียบเทียบให้ฟัง เหมือนตำรวจ อุทานดังๆถ้าตำรวจอุทานดังๆโจรจะไม่กล้าขยับ นะ แม่ดูสินึกว่าเราไม่เห็นเรื่องไงน่ะเห็นไหมเตรียมแล้วเตรียมปล้นแล้วเตรียมปล้นแล้วโอ้โหโจรได้ยินเข้าเป็นไง อ้าวอุ้ยตำรวจอุทานอย่างนี้โอ้ยแล้วใครจะกล้าไปบุกธนาคารแล้วตำรวจอุทานซะดังขนาดนี้ นะคำอุทานหรือคำกล่าวที่กระทบนะกระทบกระเทือน อุทาน กล่าวคำอุทานกับความโลภอุทานกับความโกรธอุทานกับความหลง ทำให้ สติเรามั่นคงขึ้น นะนั่นเปล่งอุทานบ่อยๆนะโยมนะ พอ ตื่นเช้าจะไปใส่บาตร แหมเห็นนาฬิกาแล้วก็ อีกสัก5 นาที <laughs> อีกสัก20 นาทีอ่ะอย่าพึ่งนะต้องอุทานก่อน อุทานดังๆนะอย่าอุทานในใจให้เปล่งอุทานออกมา ความง่วงเอ๋ยความง่วงนะ เจ้าจะมาทำให้เรา พลาดจากการสั่งสมบุญนะอย่าเลย เราจับเจ้าได้แล้วเราจะไปใส่บาตรโอ้โห อุทานอย่างนี้บ่อยๆนะ <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคนะ ขนาดพระพุทธองค์หมดจากกิเลสแล้วเนี่ย พระองค์จับตัวตัณหาได้ แล้วพระองค์ทำลายกิเลสตัณหาได้ ทำให้พระองค์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดพระองค์ยังตรัสอุทานบอกกับตัณหานะ ตัณหาผู้สร้างเรือน เราหาเจ้าเจอแล้ว เราหักซี่โครงของเจ้าแล้ว เจ้ามิอาจที่จะสร้างเรือนให้เรา เนี่ยโอ้พระพุทธองค์ยังตรัสอุทานอย่างนี้ออกมา นั้นถ้าเราจะ เอาพุทธวิธี นะพุทธวิธีของพระองค์ถึงแม้เราจะยัง หักซี่โครงของกิเลสไม่ได้นะเราก็ต้องอุทานให้กิเลสได้ยินบ่อยๆแหมรู้นะรู้นะจับได้แล้วแหมความโกรธความโลภความหลง ความเกียจค้าน นะ ครูบาอาจารย์บอกจากจะเข้าถึงธรรมเนี่ยก็นั่งเลยตายกันไปข้างนึงทำไม่ได้ตายเถอะนะ แหมแต่เรานี่ ถ้าไม่ได้นอนดีกว่า <laughs> แล้วอุทานบ่อยๆเอาละ ไอตัวกิเลสวันนี้ข้ายังไม่ชนะเจ้านะ วันนี้ขอไปนอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลุยกับเจ้าใหม่อุทานออกไป <laughs> อุทานออกไป ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเนี่ย ก็ถือว่าการอุทานก็คือ เมื่อเราอุทาน ตัวเราได้ยินเสียงตัวเอง นะ เป็นการพอกพูนสติแล้วเป็นการให้กำลังใจตัวเอง เหมือนดัง นักสร้างบารมี ดร.เคนะเจ้าของเนรเจกิฟเนี่ย สร้างบุญกับพระเณรทุกวัดนะในประเทศไทย สายปริยัติสายปฏิบัติวัดป่าวัดบ้านเนเจอร์กิฟไปทำหมดนะ ไปดูประวัติ ความเป็นมาของดร.เคนี่ ดร.เคนี่อุทานพา ภรรยาพาลูกๆอุทานนะพรุ่งนี้เราจะต้องดีขึ้น <laughs> อันนี้เป็นคำอุทานนะเป็นคำอุทานเพราะอะไรชีวิตมันล้มเหลว มันไม่รุ่ง มันขาดทุน <laughs> ไม่เป็นไรเพราะ เกิดเหตุการณ์เช่นนี้จึงต้องอุทานออกมาพรุ่งนี้เราจะต้องดีขึ้นพรุ่งนี้เราจะต้องดีขึ้น การเปล่งอุทานอย่างนี้เป็นการสร้างกำลังใจให้ตัวเอง เป็นการพอกพูนสติ เพื่อดำเนินต่อไป นะให้ดียิ่งขึ้น แม้แต่บรมครูองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หมดกิเลสตรัสรู้ชอบได้ โดยพระองค์เอง นะ พระองค์ยังตรัสอุทานออกมา คำอุทานของพระองค์เนี่ยสะเทือนเรือนลั่นโลกาสะเทือนเรือนลั่นจักรวาล และผู้ที่ ได้ยินได้ฟังสามารถน้อมนำไปประพฤติปฏิบัตินะ นำคำพุทธอุทาน ไปประพฤติปฏิบัติตาม เมื่อเรา ได้เข้าถึงตามที่พระองค์ได้เข้าถึง นะ ก็ เราก็จะ ได้ อุทานแบบพระองค์นะในฐานะที่เราหมดกิเลส แม้แต่ครูบาอาจารย์หลายๆองค์หลายๆท่านนะ ท่านประพฤติปฏิบัติธรรมไปเนี่ย ถ้ายกตัวอย่างนี่ก็ ยกตัวอย่าง หลวงพ่อวัดปากน้ำนะ พอใจท่านหยุด ใจท่านหยุดท่านเห็นดวงจิตนะ ท่านก็อุทานว่า เห็นจำคิดรู้ต้องรวมสนิท นะ ต้องรวมนิ่งสนิทเมื่อเกิดแล้วจึงดับเมื่อดับ แล้วจึงเกิดต้องดูเถิดท่านทั้งหลายนะหัวต่อมันอยู่ตรงนี้ มันยากอย่างนี้นี่เองของจริงในพระพุทธศาสนา คนเลยไม่เห็นกันนะ โอ้ท่านยังอุทานเลยนะ หลวงพ่อพระน้ำท่านยังอุทานเมื่อท่านเข้าถึง นะเข้าถึงดวงธรรมเข้าถึงธรรมอะไรท่านก็อุทานออกมา ว่าเห็นจำคิดรู้ต้องรวมสนิท นะ มันยากอย่างนี้นี่เองของจริงในพระพุทธศาสนาคนเลยไม่เห็นกัน นี่แหละ นะ ขนาดวันนี้อาตมาจะเป็นอุทาน สถานีซูมโลกสีขาวชาวโคราชนี่ขยันขันแข็ง <laughs> ขยันขันแข็ง โอ้บรรยายกันมาพูดกันมารายการเพลินเพลงรายการสุขภาพดีมีสุขรายการธรรมะนี่ว่ากันมาจะเข้า5 เดือน6 เดือน <laughs> ก็ยังดำเนินต่อไปนะผู้ที่ยังไม่มาขอให้มาผู้ที่มาแล้วขอให้มีความสุขนะ
สาธุค่ะ
โดยการได้มาเสพสาระ ในซูมช่องนี้เพื่อความ สะอาดกายวาจาใจต่อไป นะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะว่าด้วยนวังคสัตตุศาสตร์ ประการที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยนะ
อันที่ห้า
ประการที่5ว่าด้วยเรื่อง หมวดคำสอนของพระพุทธเจ้าที่จัดอยู่ในหมวดที่ชื่อว่าอุทานะหรือเป็นคำอุทานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เหลืออีก4ประการนะก็จะครบองค์9พอดี นะเพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้ นะก็ขอให้ทุกท่าน ได้ไปอุทานบ่อยๆนะ อุทานให้กิเลสได้ยิน <laughs> อุทานให้กิเลสได้ยินนะกิเลสจะได้สะดุ้งหน่อยว่า จะครอบงำคนนี้สักหน่อยไหมคนนี้ทักเราประจำเลยนะ อุทานให้กิเลสได้ยินกิเลสจะได้เกรงใจเราหน่อยจะได้ไม่มาครอบงำเราบ่อยนะอุทานบ่อยๆอุทานนะเพื่อ เพิ่มพูนกำลังใจกำลังสติกำลังปัญญาของเรา นะตามรอยบาทพระพุทธองค์ นะ ก็ขอให้ ธรรมะอันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบและแสดงไว้ดีแล้วนะ จงมา สถิต นิ่งอยู่ในใจของ ทุกๆท่านให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา ที่สมบูรณ์แข็งแรง จะนึกคิดปรารถนาสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนา ให้สามารถละชั่วทำดีทำใจให้ใส ให้ถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ วันที่3มิถุนายนนะคะจะเป็นวันครบรอบ5เดือนของสถานีโลกสีขาวชาวโคราชเจ้าค่ะ ก็เป็นสถานีที่เข้มแข็งแข็งแรงเพราะว่ามีพระอาจารย์เป็นหลักชัยเป็นหลักใจเป็นสิ่งที่นำให้ทุกๆท่านได้เกิดพลังเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงเจ้าค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านได้เปิดกล้องถวายความเคารพพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
สุขสงบสว่างไสวสมความปรารถนาดังใจทุกท่านทุกคนเทอญ